หุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์กิมเองวันนี้แนะนำมาสองตัวนะครับนั่นคือตัวแรกตัวของ Advance นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าเป็นการขึ้นอย่างแข็งแกร่งครับให้แนวรับ Advance ที่สองร้อยสามสิบ บาทแนวรับแนวรับต่อไปอยู่ที่สองร้อย ยี่สิบห้า บาทสำหรับแนวต้านอยู่ที่สองร้อยสี่สิบ บาทแนวต้านถัดไปอยู่ที่สองร้อย สี่สิบหก บาทราคาหุ้นของ Advance วันนี้ปิดที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด บาทเพิ่มขึ้นแปด บาทคิดเป็น สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือแซบตัวแรกหนึ่งแซบตัวที่สองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ Origin นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าย่อตัวในขาขึ้นนะครับให้แนวรับที่ สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์แนวรับไปที่สิบเอ็ด บาทสำหรับแนวต้าน Origin อยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบสตางค์แนวต้านไปอยู่ที่สิบสาม บาทวันนี้ราคาหุ้นของ Origin นะครับปิดที่ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบสตางค์นะลดลงสิบสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบฝากไลค์ฝากแชร์ ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ หุ้น inside dot com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมกันก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม